ป่าปังหวาน ป่าปากทรง และน้ำตกเหวโหลม พื้นป่าในพื้นที่อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร ทั้ง สาม จุดนี้เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น หนึ่ง เอ ที่ต้องสงวนรักษาไว้เป็นต้นน้ำลำธาร เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ และเป็นพื้นที่ที่เครือข่ายรักพะโต๊ะ กังวลว่าจะถูกทำลายจากการก่อสร้างเส้นทางแลนด์บริดจ์ผ่านพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น หนึ่ง เอ ซึ่งอาจกระทบต่อแหล่งน้ำใต้ดิน
เอาสามที่แรกที่อยู่ในเขตอำเภอปะโต๊ะนะครับที่เป็นลุ่มแม่น้ำนะฮะที่เป็นกำเนิดแม่น้ำเนี่ยคือพื้นที่ หนึ่ง เอ เนี่ยคือก่อนจะมาถึงจุดนี้เนี่ยโครงการเนี่ยมีการเจาะอุโมงค์นะฮะผ่านพื้นที่ลุ่มแม่น้ำนะฮะก็คือ หนึ่ง เอ เนี่ยสองจุดนะฮะรวมกันก็อยู่ประมาณสักแปดกิโลเมตรซึ่งเราไม่ทราบแบบว่าจุดที่เขาเจาะนะฮะว่ามีความลึกขนาดไหนนะครับแล้วมันผ่านจุดลุ่มแม่น้ำเนาะผมก็ไม่ทราบว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยน้ำใต้ดินเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางหรือไม่แล้วที่น่าสังเกตคือโครงการ แลนด์บริดจ์ตัวนี้เขามาบริเวณทางทิศเหนือของถนน สี่ศูนย์ศูนย์หก นะฮะซึ่งจะตัดผ่านจุดกำเนิดแม่น้ำนะฮะพื้นที่ หนึ่ง เอ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะอยู่ทางทิศเหนือของถนน สี่ศูนย์ศูนย์หก เพราะฉะนั้น ธรรมชาติระบบนิเวศจะเปลี่ยนแปลงนะฮะ
พื้นป่าบริเวณน้ำตกเหวโหลม ยังเชื่อมต่อระหว่างเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าควนแม่ยายหม่อน และอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว ตำบลราชกรูด จังหวัดระนองอีกด้วย บริเวณนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นปอดของภาคใต้
ควนแม่ยายหม่อนก็เช่นกันนะลักษณะคาบเกี่ยวกันเลยนะฮะทั้งป่าสงวนแห่งชาติป่าถาวรถูกคาบเกี่ยวนะฮะด้านล่างเป็นเขต ห้ามล่ามันป่ามันคาบเกี่ยวกันหมดแต่ที่เหมือนกันคือพื้นที่ หนึ่ง เอ เหมือนกันหมดถือว่าเป็นเป็นปอดของของของภาคใต้ก็ว่าได้ครับมันค่อนข้างสมบูรณ์ซึ่งคนในพื้นที่ทุกคนกังวลหมดว่าอนาคตหากเกิดขึ้นจริงนะครับโดยเฉพาะพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นในภาคใต้ซึ่ง นิคมระนองนะฮะ อยู่ติดกับพื้นที่ หนึ่ง เอ คือตรงบริเวณควนแม่ยายหม่อน
พื้นป่าชายเลนขนาดใหญ่ของจังหวัดระนองบริเวณนี้ถูกประกาศเป็นพื้นที่แรมซ่าไซต์ด้วยมีความหลากหลายทางชีวภาพตามอนุสัญญาว่าด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศ และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ เป็นแหล่งทำกินของชาวประมง ซึ่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งยังผลักดันเป็นพื้นที่มรดกโลกทางธรรมชาติที่มีข้อกำหนดว่าห้ามมีการก่อสร้างใดๆโดยน้ำมือมนุษย์ แต่ทุกอย่างอาจหลงเหลือเพียงแค่ชื่อ เพราะตามเส้นทางแลนด์บริดจ์พื้นที่เหล่านี้จะถูกเปลี่ยนเป็นสถานีรถไฟตำบลราชกรูดไปจนถึงท่าเรืออ่าวอ่าง
เพราะว่าเป็นป่าโกงกางที่สมบูรณ์ที่สุดในภาคใต้นะอายุมากกว่าสามร้อยปีนะครับผมแล้วก็เป็นแหล่งที่อนุบาลสัตว์วัยอ่อนนะฮะ การเจริญเติบโตส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากที่นี่นะครับผมถ้าป่าตรงนี้ได้รับผลกระทบหรือว่าถูกทำลายไปนะฮะวิถีชีวิตแล้วก็วงจรของสัตว์น้ำนะฮะถือว่าถูกทำลายหมดสิ้นนะฮะห่วงโซ่ระบบห่วงโซ่ระบบอุปทานอุปทานนะฮะสัตว์นี่ก็คือถูกทำลายหมดสิ้น
เครือข่ายรักพะโต๊ะมีข้อเสนอว่า ควรทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมแบบแยกส่วนตามพื้นที่ เช่นผลกระทบพื้นที่ลุ่มน้ำ หนึ่ง เอ พื้นที่แรมซ่าไซต์ และระหว่างที่ยังศึกษาผลกระทบไม่แล้วเสร็จ ก็ไม่ควรเดินหน้านำเสนอโครงการแลนด์บริดจ์ต่อนักลงทุน ออนอุสาพรหมออส ThaiPBS รายงาน
เป็นภาพความสวยงามที่อยู่ในพื้นที่ณเวลานี้นะคะการเดินหน้าโครงการแลนด์บริดจ์จะคุ้มค่าหรือไม่เนี่ยก็เป็นคำถามใหญ่เหมือนกันมีคุณผู้ชมส่งความคิดเห็นมาอย่างหลากหลายเลยนะคะทางออนไลน์ด้วยก็ขอบคุณทุกความคิดเห็นด้วยนะคะแต่สิ่งสำคัญที่เราตั้งคำถามไว้ตั้งแต่ต้นรายการคือแล้วโครงการนี้คุ้มค่าหรือเปล่าเพราะจากการดูข้อมูลของรัฐบาลเวลานี้ที่เสนอโดยสนขนะคะพบว่าเป็นการคาดการณ์ว่าจะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจบ้างละมีการจ้างงานเกือบ สามแสน ตำแหน่งบ้างละแต่ว่าสิ่งที่มันยังขาดจริงๆต้องพูดกันตรงๆคือเรื่องของผลกระทบด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมข้อมูลในชุดการศึกษาของสนขระบุเพียงว่าไม่สามารถประเมินค่าได้นะคะให้คุณผู้ชมลองดูข้อมูลจากสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือว่าสนขค่ะมีรายงานเพื่อทราบต่อคณะรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นข้อมูลที่มีการนำมาใช้รายงานผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมโยงกับการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามันหรือที่เรียกว่าโครงการ แลนด์บริดจ์ นั่นเองของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งพบว่าข้อมูลนั้นเน้นไปที่การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นท่าเทียบเรือถนนทางรถไฟและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆโดยมีงบประมาณในการลงทุนสูงมากกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาทแล้วก็มี สี่ โครงการย่อยอยู่ภายในโครงการ แลนด์บริดจ์ นะคะ ถ้าหากนำข้อมูลของสนขมาเปรียบเทียบกับผลการศึกษาของศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่สำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ร่วมกันศึกษา และพบว่ามีการจ้างศึกษาเนี่ยนะคะและพบว่าโครงการ แลนด์บริดจ์ มีความคุ้มค่าเป็นอันดับสามเมื่อเทียบกับแนวทางอื่นๆนะคะก็คือการพัฒนาจากโครงสร้างพื้นฐานเดิมที่มีอยู่แล้วและแนวทางการพัฒนาเส้นทางจากทวายเชื่อมกาญจนบุรี แต่การศึกษาของสนข.ไม่ได้มีการเปรียบเทียบส่วนนี้เอาไว้เลยและบางเรื่องก็ไม่มีการประเมินเอาไว้ด้วยเช่นกันอย่างเช่นการประมาณรายรับโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้า ถึง สองพันหกร้อยสาม สสช.ระบุเอาไว้นะคะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ในขณะที่การประเมินตัวเลขทางเศรษฐกิจนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอัตราผลการตอบแทนทางเศรษฐศาสตร์อัตราผลประโยชน์ต่อทุนอัตราผลตอบแทนด้านการเงินสนข.ก็จะประมาณการตัวเลขเอาไว้สูงกว่าที่สสช.ประเมินไว้ทุกตัวเลยค่ะ ในขณะที่ความเป็นไปได้ทางเศรษฐศาสตร์สสช.ก็ระบุว่าไม่มีแต่สนข.อ้างอิงข้อมูลจากสภาพัฒน์และระบุว่า จี ดี พี คาดว่าจะโตขึ้นจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือโครงการนี้จะช่วยให้ จี ดี พี ขยายตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองรวมถึงการจ้างงานที่จะสามารถทำได้เกือบ สามแสน ตำแหน่ง นี่คือความต่างที่เกิดขึ้นจากผลการศึกษาทั้งสองชิ้นนะคะในขณะที่ผลกระทบด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมผลการศึกษาของสสช.เนี่ยก็ระบุเลยว่าไม่อาจจะประเมินค่าได้เพราะโครงการแลนด์บริดจ์นั้นเป็นพื้นที่ที่ครอบคลุมแหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันที่มีรอยต่อทางชีวภูมิศาสตร์แห่งหนึ่งของโลกและเตรียมเสนอเป็นมรดกโลกหกแห่งโดยการบริหารจัดการของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนอกจากนี้ยังมีพื้นที่ชุ่มน้ำตามอนุสัญญาแรมซ่าไซต์ตามมติของคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับมาตรการพื้นที่ชุ่มน้ำอีก สิบห้า แห่งซึ่งอยู่ในขั้นเริ่มต้นของกระบวนการเดินหน้าโครงการนี้รัฐบาลค่ะจึงจำเป็นต้องมีการประเมินอย่างจริงจังไม่ใช่ทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุนเท่านั้นแต่ต้องเป็นการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมออกมาด้วยในขณะที่สนข.เนี่ยระบุเพียงว่าจะมีการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นเช่น ไอ อี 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 ไอ เอ และ อี เอช ไอ เอ ค่ะแต่ก็ยังไม่เห็นรายงานเรื่องนี้ออกมา ซึ่งประเด็นนี้นะคะก็เป็นข้อเรียกร้องหนึ่งของกลุ่มเครือข่ายพะโต๊ะด้วยนะคะให้หยิบผลการศึกษาวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ร่วมทำงานกับสภาพัฒน์มาพิจารณาด้วยร่วมกับผลการศึกษาของสนข.นั่นเองก็เลยเป็นประเด็นใหญ่ที่ถูกตั้งคำถามเช่นเดียวกันคราวนี้พอพูดถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดระนองถ้าไม่พูดถึงพื้นที่แรมซ่าไซต์หรือพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ย คงไม่ได้นะคะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มีคุณสมบัติขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาตินักชีววิทยาในพื้นที่ก็ออกมาแสดงความกังวลก่อนหน้านี้นะคะว่าอาจจะได้รับผลกระทบถ้าหากโครงการการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมของสนข.ที่จะเกิดขึ้นหลังการก่อสร้างแลนด์บริดจ์นั้น ประเมินผลเอาไว้น้อยกว่าความเป็นจริงค่ะ ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพของป่าชายเลนจังหวัดระนองนะคะตั้งแต่อุทยานแห่งชาติแหลมสนปากคลองกระเปอไปจนถึงปากน้ำ กระบุรีถูกประกาศให้เป็นพื้นที่แรมซ่าไซต์หรือพื้นที่ชุ่มน้ำระดับโลกตามประกาศภาคีอนุสัญญาแรมซ่าไซต์ลำดับที่ หนึ่งหนึ่งแปดสาม เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำในเขตป่าชายเลนแห่งแรกของโลกค่ะและบางส่วนของป่าชายเลนผืนนี้ถูกประกาศให้เป็นเขตสงวนชีวมณฑลภายใต้สาขาวิทยาศาสตร์ของยูเนสโกด้วยเหตุผลเพราะป่าชายเลนแห่งนี้มีความสำคัญทางด้านการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพของโลกเลยนะคะชาวบ้านในพื้นที่บางส่วนระบุว่าในการจัดทำรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ โดยสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผเนี่ยยังไม่มีการนำข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาและวิเคราะห์เพื่อให้เห็นถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างครบถ้วนเลยค่ะ อาจารย์ศักดิ์อนันต์ปลาทองอาจารย์ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้ระบุถึงผลกระทบในพื้นที่จังหวัดชุมพรและระนองจากโครงการแลนด์บริดจ์มีความกังวลสำคัญหลายเรื่อง หนึ่งก็คือส่วนที่เป็นตัวของท่าเรือถัดมาคือเส้นทางที่จะผ่านไปยังท่าเรือค่ะโดยประเด็นของตัวท่าเรือยังเห็นว่าอยู่นอกเขตที่ประกาศเป็นมรดกโลกเพราะอยู่ในทะเลแต่ตัวท่าเรือที่คาดว่าจะมีโอกาส ต้องมีการถมทะเลประมาณ หกพันเก้าร้อย หรือเกือบ เจ็ดพัน ไร่นะคะแต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่เกาะที่ถมใหม่จะขัดขวางเส้นทางการเดินทางของสัตว์ทะเลหลายชนิดเลยค่ะซึ่งสัตว์ทะเลเองก็จะเข้ามาวางไข่บริเวณป่าชายเลนด้วยและบริเวณที่เป็นหาดเลนที่เรียกว่าอ่าวอ่างแหลมริ่วนั่นเองถือเป็นการขัดขวางกระบวนการทางธรรมชาติอย่างหนึ่งรวมไปถึงระหว่างการขุดลอกเพื่อให้เรือเดินสมุทรขนาดใหญ่เข้ามาบริเวณนี้ก็จะทำให้เกิดการฟุ้งกระจายของตะกอนโลหะหนักสะสมอยู่ในพื้นที่ด้วยรวมถึงกังวลถึงการรั่วไหลของน้ำมันหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นซึ่งน้ำมันและสารอินทรีย์ก็จะจับตัวกันตกค้างอยู่ในระบบนิเวศได้นะคะนี่จึงเป็นเรื่องที่ต้องมีการศึกษาอย่างรอบคอบจริงๆและหาทางออกในการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ร่วมกันใหม่ค่ะ
คืออยากอยากให้ลองประเมินทางเลือกผลกระทบสิ่งแวดล้อมให้ดีครับเรายังมีทางเลือกอื่นๆนะครับของการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาตินะครับการเป็นมรดกโลกเนี่ยมันเป็นอีกอีกแนวทางหนึ่งครับซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและโดยทั่วไปเนี่ย มันกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวและสร้างรายได้
อืม
และเป็นรายได้ที่คนในพื้นที่เนี่ยมีโอกาสเข้าถึงทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยว ทั้งในเรื่องของการขายสินค้าประมงทรัพยากรประมงต่างๆ ที่จะมีมูลค่ามากขึ้นนะครับ เมื่อต้องเทียบกับโครงการพัฒนาใหญ่ๆ ซึ่งคนในพื้นที่เนี่ยแทบจะไม่มีองค์ความรู้เรื่องพวกนี้เลย ครับอยากให้พิจารณารอบคอบครับ
นั่นคือมุมมองจากนักชีววิทยานะคะ แต่สิ่งที่รัฐบาลหลีกเลี่ยงไม่ได้คือการรับฟังข้อมูลต่างๆ และสื่อสารอย่างชัดเจน เพื่อคลี่คลายคำถามและข้อสังเกตหลายๆเรื่องนะคะ ที่กระทบกับคนในพื้นที่ด้านข้างของดิฉันคือ คิว อาร์ Code ของ The Active มี Policy Watch ของ ThaiPBS รวบรวมมหากาพย์ Land Bridge ไว้ เป็นแนวคิดการสร้างสะพานเศรษฐกิจภาคใต้ซึ่งไม่ได้เพิ่งเคยเกิดขึ้น มีมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์เลย อยากให้คุณผู้ชมลองสแกนเข้าไป แล้วก็ไปดูข้อมูลได้นะคะ ที่มาที่ไปของ Land Bridge ในวันนี้ค่ะ